จดจำเลยเบอร์
ไม่รับจะเสียงดังเลย นะ ไม่รับเสียงอะไรก็ได้กูหรือกู ข้างนี้
ให้หมก เมื่อวานเพิ่งได้ไอเดียใช้ถ้วยขนมถ้วย อย่างนี้ก็ท้ากว่า ไอเดียแจ้งว่า ล่อเทียนแก้ปีชง
โอ้เนี่ยภาพที่ปั๊มไม่ได้เนี่ย
ยืนเป็นบังหลัง ไปยืนข้างหลังไม่ได้
ว่ายเผือกด้วยเนี่ย โอ้สว่ายเผือกเลย
ช้างมาอยู่นี่
อ๋อมันสะท้อนใช่ไหม
ถึงตัวนะ
เน้นภาพเยอะ มือกล้อง
1 2 3แกะ
ต้องปิดหน้าต่างอ่ะ
เรื่องมากไปเข้าใส่
มันแจ้งอย่างนี้ไง อ้าวคนนี้เกจิวัดไหนนะ
แถวนี้ก็จะได้หลังๆนี่ช่วง